วันนี้มาในหัวข้อ สาม ห้ามและ สี่ เย็นนะคะ แม่ต้อจะมา แนะนำว่าเมื่อท่านเกิดอาการก่อนสวยจากการใช้สมุนไพรเร่งรัดการผลัดเซลล์เมื่อเกิดอาการก่อนสวยคืออาการเห่อบวมแดงนะคะ เป็นอาการที่เราตั้งใจทำ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอาการที่ดีมากเลยค่ะ แล้วเราจะขี้เหร่ก่อนแล้วจะสวยทีหลัง วิธีแก้ก็คือ อันดับแรกนะคะ เมื่อเกิดอาการนะคะ สามห้ามสี่เย็นคือ ห้ามแกะเกา ห้ามขัดถู ห้ามจับหน้าแรงล้างหน้าแรงนะคะ นี่คือสามห้ามนะคะ สี่เย็นก็คือมุดน้ำเย็น พอกผงพอกผสมน้ำเย็น โอโซนเย็นหรือมาร์กเย็นนะคะ แล้วก็ไพเจลเย็น นี่คือสีเย็นนะคะ ก็อันดับแรกก็คือมุดน้ำเลยนะคะ เมื่อเกิดอาการนี่คือรวบผมให้ รวบผมก่อน รวบผมก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ท่านก็มุดน้ำดำน้ำเลยค่ะ นี่คือกะละมังนะคะ กะละมังที่เป็นน้ำเย็นนะคะ เย็นประมาณไหน เย็นประมาณกรอกน้ำดื่มนะคะ อย่าไปเอาแบบเย็นจัดแบบเหมือนน้ำแข็งไม่ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วท่านก็มุดมุดจนอาการเห่อแดงร้อนแดงคลายตัว เสร็จแล้วท่านก็ หรือท่านจะมาร์กน้ำเย็นก็มาร์กมาร์กสำลีเย็นก็ได้ สำลีสำลีเย็นนี้ก็คือเป็นสำลีแผ่นหนาหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาชุบน้ำเย็น น้ำเย็นแล้วก็เอามาแปะหน้าเหมือนมัมมี่นะคะ สัก สองถึงสาม รอบเพื่อหนาๆ อย่าทำบางนะคะ เวลาหลังจากนั้นท่านก็หยอดน้ำเย็นนะคะ หยอดน้ำเย็นใส่หน้าเรา นี่คือเขาเรียกมาร์กเย็นนะคะ เสร็จแล้วก็จากนั้นท่านก็พอกผงพอกผสมน้ำเย็น ค่ะ เสร็จแล้วพอกผงพอกผสมน้ำเย็นก็คือ เขาจะช่วยผ่อนคลายบำบัดแล้วก็จะดูดเอาเอาความร้อนความบวมความแดงออก จากนั้นท่านก็ทาไพเจล ผงพอกผสมน้ำเย็นก็คือตัวนี้นะคะ ค่ะ นี่คือไพเจลค่ะ นี่คือไพเจลต้องแช่เย็นนะคะ ต้องแช่เย็นค่ะ แล้วเขาก็จะดูดเอา เขาจะบำบัดผิวที่เกิดอาการออกมาให้หมด เสร็จแล้ว หรือสเปรย์นะคะสเปรย์น้ำแร่เรื่อยๆค่ะ โอเค ท่านไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อเกิดอาการก่อนสวย จากนั้นท่านก็ตบผงพอกเป็นแป้ง ผงพอกเป็นแป้งเปียกก็ได้ ถ้าท่านอยู่บ้านนะคะ โอเค นี่คือสามห้ามและสี่เย็นที่แม่ต้อยอยากมาแนะนำ โอเคค่ะ